สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและพี่น้องสปปลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวหลายพื้นที่วันที่เก้าเดือนกันยายนปีสองพันยี่สิบสี่นะครับ เราไปดูสถานการณ์ในพื้นที่ทางรัฐฉานภาคเหนือนะครับนี่ก็ยังมีความวุ่นวายกันเกิดขึ้นเกือบทุกวันเนื่องจากฐาน เค ไอ เอ หรือฐานกระชินไปติดป้ายไว้อยู่ในเขตโกก้างนะครับ ว่าห้ามขายยาทุกชนิดที่มึนเมาหรือยาเสพติดอะไรต่างๆห้ามขายยาทุกชนิดที่อยู่ในพื้นที่นะครับแต่ทหาร เอ็ม เอ็น ดี เอ หรือทหารโกก้างไม่พอใจเกิดขึ้นก็เลยเข้ามาที่ทหาร เค ไอ เอ ติดป้ายไว้อยู่ตามท้องตลาดนะครับมีอยู่สามพื้นที่ด้วยกัน ทหาร เอ็ม เอ็น ดี เอ หรือทหารโกก้างไม่พอใจเกิดขึ้นแล้วมาแย่งป้ายทหารกระชินที่มาติดไว้นะครับ ทั้งสองฝ่ายกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นมีการต่อว่ากันในพื้นที่ทหารกระชินหรือทหาร เค ไอ เอ ก็ไม่พอใจที่ทหารโกกั้ง เข้ามาทำร้ายป้ายทหารกระชินที่ไปติดไว้อยู่ตามท้องตลาดนะครับ ว่าห้ามขายยาทุกชนิดที่มึนเมาหรือยาเสพติดอะไรต่างๆห้ามขายอยู่ในพื้นที่แต่ทหาร เอ็ม เอ็น ดี เอ ทหารโกกั้งไม่พอใจนะครับก็เลยไปทำร้ายป้ายทหารกระชินที่มาติดไว้อยู่ในพื้นที่ทั้งสองฝ่ายมีการแย่งกันไปมานะครับทำให้ป้ายฐานกระชินได้รับความเสียหายเกิดขึ้น ตอนนี้ทางรัฐฉานภาคเหนือในเขตโกก้างฐานกระชินก็เข้ามาในพื้นที่จำนวนมากนะครับเพื่อจะมาปรับยาเสพติดยาทุกชนิดที่ทำให้พี่น้องประชาชนมึนเมานะครับแต่ทหารโกก้างไม่พอใจเกิดขึ้นก็เลยด่าทอกันไปมาว่าอยากเข้ามาในพื้นที่นะครับ ไม่อย่างนั้นจะมีการสู้รบกันเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากทั้งสามกลุ่มนี้เคยร่วมมือกันไปสู้รบกับทหารมินองลายที่อยู่ทางรัฐฉานภาคเหนือนะครับตอนนี้ทั้งสามกลุ่มที่บุกเข้าโจมตีหรือเข้ายึดหลายเมืองกำลังจะแย่งชิงกันเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากทหารโกก้างหรือ เอ็ม เอ็น ดี เอ ที่อยู่ในพื้นที่ไม่พอใจทหารกระชินที่มาติดป้ายไว้ว่าห้ามขายยาเสพติดห้ามขายยาทุกชนิดที่มึนเมา ถ้าขายจะมีโทษหนักแต่ทหารโกก้างไม่พอใจก็เลยมาทำร้ายป้ายฐานกระชินทิ้งนะครับทั้งสองฝ่ายกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นตอนนี้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆเริ่มจะหวาดกลัวกันเกิดขึ้นกลัวทั้งสองฝ่ายมีการสู้รบกัน แล้วจะทำให้พี่น้องชาวบ้านบาดเจ็บล้มตายกันครับเนื่องจากฐานทั้งสองฝ่ายเริ่มจะทะเลาะกันหนักอยู่หลายพื้นที่ เริ่มจะแย่งชิงคุ้มครองในพื้นที่ต่างๆทหารทั้งสามกลุ่มที่บุกเข้าโจมตีกองกำลังทหารมินองลายที่อยู่ทางรัฐฉานภาคเหนือนะครับ หลังจากนั้นมีข่าวออกมาเมื่อเช้านี้ในช่วงเวลา สิบโมงกว่าๆนะครับกองกำลังทหารมินองลายใช้เครื่องบินเข้าไปโจมตีในเขตเมืองจอกเม ทำให้บ้านเรือนพี่น้องชาวบ้านได้รับความเสียหายเกิดขึ้นโรงเรียนอีกหลายพื้นที่ได้รับความเสียหายพี่น้องชาวบ้านบาดเจ็บล้มตายไม่ต่ำกว่าสิบกว่าคนนะครับ ส่วนที่สูญหายก็มีอีกจำนวนมากนะครับ เนื่องจากกองกำลังทหารมินองลายใช้เครื่องบินรบยิงจรวดน้ำหนักประมาณห้าร้อยปอนด์ถล่มใส่ในโรงเรียนในเขตเมืองจอกเมประมาณสองลูกทำให้บ้านเรือนรถอะไรต่างๆที่จอดไว้อยู่ในพื้นที่ได้รับความเสียหายเกือบหมดนะครับพี่น้องชาวบ้านแตกตื่นกันแล้ววิ่งหนีออกไปคนละทิศคนละทางนะครับเนื่องจากกองกำลังทหารมินองลายใช้เครื่องบินรบบินไปบินมาอยู่ในพื้นที่ทำให้พี่น้องชาวบ้านตกใจแตกตื่นกันเกิดขึ้นนะครับในเขตเมืองจอกเมนะครับตั้งแต่วันที่หกที่ผ่านมากองกำลังทหารมินองลายใช้เครื่องบินเข้าโจมตีเกือบทุกวันอองไดบอกกับผู้สื่อข่าวว่าในพื้นที่ทางราชานภาคเหนือที่ทหารชาติพันธุ์เข้ามายึดในจังหวัดในเมืองต่างๆในเมืองจอกเมหรือเมืองน้ำคำอยู่หลายจังหวัด
โอ้တော် ရပါ
จะพยายามใช้เครื่องบินเข้าโจมตีทุกวันประกาศเตือนพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆ ให้ระมัดระวังเวลาได้ยินเสียงเครื่องบินเข้ามาในพื้นที่ให้ไปหลบอยู่ในหลุมในพื้นที่ต่างๆที่ขุดไว้นะครับ อองไดบอกกับผู้สื่อข่าวว่าจะเข้ายึดเมืองจอกเมหรือหลายเมืองด้วยกันที่อยู่ทางลาดฉานภาคเหนือช่วงนี้ก็ใช้เครื่องบินเข้าโจมตีอยู่ทุกวันนะครับทำให้บ้านเรือนโรงเรียนเด็กเด็กแดงคนเฒ่าคนแก่บาดเจ็บล้มตายกันเกิดขึ้นอยู่เกือบทุกวันนะครับเนื่องจากออนไลน์สั่งให้ลูกน้องใช้เครื่องบินเข้าโจมตีแล้วมุ่งเป้าไปยังโรงเรียนหรือในตลาดที่มีคนเยอะๆทำให้มีการเสียชีวิตกันเกิดขึ้นเกือบทุกวันทางลัดฉานภาคเหนือนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่ภาคมันเดเลียหรือเขตในเมืองมาทาล่านะครับ นี่ก็ยังมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างหนักเนื่องจากทหาร ที เอ็น แอล เอ ร่วมกับกลุ่มเยาวชน ร่วมมือกันบุกเข้าโจมตีฐานทัพพวกมินองลายที่อยู่ทางตะวันตกของเมืองมาทาล่านะครับ ฐานนี้ทหาร ที เอ็น แอล เอ ร่วมกับกลุ่มเยาวชน เคยพยายามบุกเข้าโจมตีตั้งแต่เดือนที่แล้วแต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จนะครับเนื่องจากกองกำลังทหารมินองลายมีกันจำนวนมากประจำการไว้อยู่ในฐานแห่งนี้ทั้งปืนใหญ่ปืนเล็กโจมตีใส่กลุ่มเยาวชนกับทหาร ที เอ็น เอ อย่างหนักนะครับทำให้กลุ่มเยาวชนกับทหาร ที เอ็น เอ บาดเจ็บกันไปหลายนายแล้วถอนกองกำลังออกมาจากพื้นที่ เนื่องจากกองกำลังทหารมินองลายมีกันจำนวนมากอาวุธครบมืออยู่ในพื้นที่แต่ทหาร ที เอ็น เอ ร่วมกับกลุ่มเยาวชนพยายามจะบุกเข้ายึดตั้งแต่เดือนที่แล้วก็ไม่สำเร็จนะครับ แต่เมื่อวันที่สองที่ผ่านมา ทหาร ที เอ็น เอ ร่วมกับกลุ่มเยาวชนบุกเข้าโจมตีอีกครั้งในช่วงเวลาเที่ยงกว่าๆนะครับ เนื่องจากทหาร ที เอ็น แอล เอ ร่วมกับกลุ่มเยาวชนเข้าไปถึงหน้าด่านพวกมินอ่องลายก็ใช้ปืนยิงกระหน่ำใส่นะครับ ทำให้ทหารมินอ่องลายที่เฝ้าด่านหน้าอยู่ไม่ทันตั้งตัวก็เลยเสียชีวิตเกิดขึ้นทันทีสี่นายแล้วบาดเจ็บอีกจำนวนมากนะครับหลังจากนั้นมีเสียงปืนดังขึ้นกันหนักนะครับทั้งสองฝ่ายมีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณสองชั่วโมงทำให้กองกำลังทหารมินอ่องลายที่ประจำการอยู่ในฐานต้านกับทหาร ที เอ็น แอล เอ ร่วมกับกลุ่มเยาวชนไม่ได้ต้องอพยพหนีออกไปจากพื้นที่ในช่วงเวลาบ่ายโมงกว่าๆแล้วทิ้งอาวุธปืนใหญ่ปืนเล็กไว้อยู่ในพื้นที่จำนวนมากนะครับหลังจากนั้นทหาร ที เอ็น แอล เอ ร่วมกับกลุ่มเยาวชนเข้าไปเคลียร์ในฐานไปพบเจอข้าวสารอาหารการกินพร้อมกับอาวุธปืนอีกจำนวนมากแล้วกลุ่มเยาวชนกลุ่ม PDF ท้องถิ่นยึดอาวุธปืนกองกำลังทหารมินอ่องลายไว้ได้จำนวนมากนะครับในพื้นที่ภาคมันเดเลียในเขตเมืองมาทาล่ามีฐานใหญ่อยู่หลายพื้นที่ แต่น้องๆเยาวชนร่วมกับทหาร ที เอ็น แอล เอ พยายามจะบุกเข้าโจมตีหรือขับไล่ทหารมินอ่องลายให้ออกไปจากพื้นที่ทางสถานีตำรวจฐานทัพพวกมินอ่องลายราชการอะไรต่างๆมีอยู่จำนวนมากในเขตเมืองมาทาล่านะครับตอนนี้กองกำลังทหารมินอ่องลายหลายพื้นที่หลายรัฐถูกโจมตีเกือบทุกวัน เวลากองกำลังทหารมินอ่องลายสู้ไม่ได้ก็จะใช้เครื่องบินเข้ามาโจมตีช่วยอยู่ทุกครั้งที่ผ่านมา ทำให้พี่น้องชาวบ้านบาดเจ็บล้มตายกันเกิดขึ้นเกือบทุกวันนะครับ เวลาไม่มีการสู้รบกันกองกำลังทหารมินอ่องลายอยู่ในฐานอยู่เฉยๆไม่เป็นชอบยิงปืนใหญ่ข่มขู่พี่น้องประชาชนแล้วไปตกใส่ในหมู่บ้านต่างๆทำให้ได้รับความเสียหายเกิดขึ้นกลุ่มน้องๆเยาวชนกลุ่ม PDF ท้องถิ่นก็พยายามจะบุกเข้าโจมตีหรือขับไล่พวกมินอ่องลายให้ออกไปจากพื้นที่ให้หมดนะครับพี่น้องยังไงค่อยติดตามกันต่อไปนะครับถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ